สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววิสุดา ส่งศรี ครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดทุ่งหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ขอนำเสนอผลงานที่ดีเด่น เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา 2564
การประพฤติปฏิบัติตนของข้าพเจ้า ตลอดระยะเวลาที่เป็นข้าราชการครู ข้าพเจ้ายึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน การครองตน ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน และเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อตรงและรับผิดชอบ รักษาผลประโยชน์ต่อส่วนรวม การปฏิบัติหน้าที่ครู สิ่งที่คำนึงถึงมากที่สุด คือประโยชน์ที่เกิดกับผู้เรียน การครองคน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตาม เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ยึดถือประโยชน์ของผู้เรียน และส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงานทั้งในและนอกสถานศึกษา สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีน้ำใจต่อเพื่อนครู นักเรียน และบุคคลทั่วไป ปฏิบัติตนต่อผู้เรียนด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน การครองงาน ข้าพเจ้า ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยความมานะอุตสาหะ ปฏิบัติงานสอนอย่างเต็มศักยภาพและความสามารถ ข้าพเจ้ามีการฝึกทักษะปฏิบัติการใช้คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เทคโนโลยี ผู้เรียนสามารถนำโทรศัพท์มือถือมาใช้ประโยชน์ ฝึกทักษะการทำงาน ทำให้ผู้เรียนมีความพร้อม สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ โรงเรียนวัดทุ่งหลวงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในฐานะครูผู้สอน ข้าพเจ้าคำนึงถึงความพร้อม และความแตกต่างระหว่างบุคคล ในการจัดการเรียนการสอน จึงผลิตสื่อ นวัตกรรมที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และยังมองถึงความสุขของผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อคิดเล็กๆสำหรับข้าพเจ้า คือ ความรู้คู่ความสุข ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีน้ำใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอ
ข้าพเจ้ามีผลงานที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยข้าพเจ้าได้เผยแพร่ งานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยวิธีการสอนแบบชาบูโมเดล ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับดีเด่น ผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รูปแบบผสมผสานระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564
การเผยแพร่ผลงาน การผลิตน้ำยาล้างห้องน้ำ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ ปัญหาเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และนักเรียนสามารถช่วยกันแก้ปัญหาได้ประสบผลสำเร็จ และเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน ได้รับการยอมรับจากบุคคลทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น นักเรียนได้ออกพื้นที่หมู่บ้านในชุมชนทุกหมู่บ้านออกไปสาธิตและให้ความรู้การทำน้ำยาล้างห้องน้ำ อธิบายคุณสมบัติของสารวิทยาศาสตร์ที่นำมาทำน้ำยาล้างห้องน้ำ และจำหน่ายน้ำยาล้างห้องน้ำให้กับคนในชุมชน นอกจากนี้ นักเรียนยังได้ร่วมเป็นนักเรียนแกนนำให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทุ่งหลวง ในการประกวดกิจกรรมส้วมสุขสันต์
ส่งผลให้โรงเรียนวัดทุ่งหลวงได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนผู้ร่วมพัฒนาต้นแบบห้องเรียนแห่งอนาคต ในโครงการซัมซุงสร้างพลังการเรียนรู้สู่อนาคต
ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักเรียน ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมมีมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนวัดทุ่งหลวงยังคงผลิตน้ำยาล้างห้องน้ำใช้เองและมีวางจำหน่ายจนถึงปัจจุบัน เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง นักเรียนได้ผ่านการฝึกทักษะ การวางแผน การประกอบธุรกิจ ตั้งแต่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบฉลากสินค้า และวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี และการฝึกทักษะอาชีพที่เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้นักเรียนมีเป้าหมายในการศึกษาต่อที่ชัดเจน จากการใช้กิจกรรมแผนภูมิพหุปัญญาของฉัน ทำให้นักเรียนเกิดการรู้จักตนเอง รู้จักอาชีพ นักเรียนมีการต่อยอดความรู้ นำไปใช้ในการประกอบอาชีพและหารายได้ระหว่างเรียน นำความรู้ความสามารถไปใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
อีกทั้งมีการปรับประยุกต์การจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา และส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการยอมรับจากสังคม และเกิดความภาคภูมิใจในตนเองด้วยค่ะ